3 4
ครับผมก็เดี๋ยวไม่เชื่อเนาะว่าขายข้าวหลามจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันลูกค้ามารับรถแล้วไป ครับผม
ก็ใช่มาเฮ็ดแล้วเทื่อนึง
ไป คุณแม่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวมองของเนี่ย ครับคุณแม่สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้ะ
อันนี้คุณแม่ซื้ออย่างก็
ชื่อวิไลหัวประเสริฐจ้ะ
โอ้อันนี้เฮ็ดอาชีพอย่างครับ
อาชีพค้าขายจ้ะ
ขายอย่างเนาะ
ขายลูกชิ้นแล้วก็ข้าวหลามจ้ะ
โอ
ส่งข้าวรับส่งข้าวหลามด้วย
้ ครับผมอันนี้บ้านเดียวกันครับผมก็อยู่วัฒนา
จ้า
<laughs> บ้านเดียวกัน
จ้า
อยู่วัฒนาเหมือนกัน
จ้า
ออกง่ายไหมคุณแม่
ออกง่ายจ้ะ
เซลล์ดูแลดีไหมครับ
ดีจ้ะดีดีมากเลย
โอ้ การบริการเป็นไงคุณแม่
การบริการดีมากเยี่ยมมากเลยจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ฝากถึงคนที่อยากออกรถหน่อยครับผม
จ้า จ้าใครที่อยากจะมาออกรถนะจ้ามาตรงนี้ได้เลยจ้าออกง่ายแล้วก็ได้ไวด้วยจ้ะ เซลล์บริการดีมากเลยจ้ะ
โอเคครับคุณแม่ขอบพระคุณมากครับขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะครับผม
จ้า จ้า จ้า
ครับผมเห็นไหมบอกแล้วว่าขายข้าวหลามก็ออกได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามตัดหรือข้าวหลามอะไรกันแล้วแต่ออกได้แน่นอนเดี๋ยว
คนขายไม้ไผ่อ่ะ
คนขายไม้ไผ่ก็ออกได้เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบคุณแม่ก่อนบ๊ายบาย